เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Toyota ปี ศูนย์แปด นะครับเครื่องเกียร์ดีครับ เอาไปขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายรถก็ยังสวยครับไปขับโชว์ก็ได้ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับห้องเครื่องเดิมๆเล่มครบนะครับราคานี้เล่มครบนะครับไปขับเที่ยวขับโชว์ขับกลับบ้าน สบายๆครับรถยังสวยราคาถูกๆก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำทุกวันรถสวยๆถูกๆนะครับให้เลือกกันทุกวันฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย เบาะหุ้มหนังดำแดงครับ มีปีกตะเข็บบ้างครับเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าแอร์เย็นฉ่ำเล่มครบ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองขายตามสภาพนี้เลยไปดูไปทดลองขับก่อนครับเจ้าของเช็คอินอยู่ที่ท่าม่วงท่าม่วงเมืองกาญนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ